น้อมถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในมงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระเทพปริยัติวิมล เป็นพระธรรมวิสุทธาจารย์ แสวง ธรรมเมสโก ปท.5 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต ดูแลกำกับรับใช้สนองงานคณะสงฆ์ 6 จังหวัด คือ อุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ วันที่ 6 มิถุนายน พระพุทธศักราช 2564 พระธรรมเย็นฉ่ำฟ้า ทั่วธานี วิสุทธาจารย์งานมี ท่านพลีให้ แสวงสว่างวาที บานคลี กลิ่นกำจายธรรมเมสโก ยิ้มไหว รับใช้ มุนีสงฆ์ เจ้าคณะพระรับใช้ ไปปกครอง ธรรมยุตตามคันลอง ผ่องแผ้ว บวรส่องแสงทองเสริมส่ง ธรรมวินัยดวงใจงามเพลิดแพรวดังแก้ววิสุทธิ์สงฆ์ ขอถวายมุทิตาสักการะด้วยความเคารพยิ่ง พระราชญาณกวีปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา จิตอาสา และคณะกรรมการกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร